โจ๊ะจ๊ะ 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 อ้าย ฮ้อนแดดเด้พี่น้องบัดนี้ สวัสดีครับ กลับมาพ้อกับพ่อใหญ่ตั้มโจ๊ะจ๊ะอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ตั้มได้เมนูอันนี้ครับ นี่ จุ๊ดอกจอก หรือว่ารังผึ้ง หรือว่าอันยางรถยนต์ บางคนก็เอิ้นยางรถยนต์ บางคนก็เอิ้นดอกจอก แล้วแต่สิเอิ้นครับ นี่พ่อใหญ่ตั้มได้มาบักใหญ่หนึ่งครับนี่ โอ้ สิกินได้ส่ำใดบุ ต้มเรียบร้อยครับพี่น้อง มื้อนี้จุแบบสุกๆครับ จุแบบสุกๆ ยามแดดฮ้อนๆกลางเว็นครับ แดดก็ฮ้อน แต่ว่าหากมีลมวีๆอยู่ดอก ออกมากินนอกบ้านครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศนอกบ้านจักหน้อยนะครับเนาะพี่น้องเนาะ กับแจ่วเพี้ยนี่ครับ แจ่วดีครับ บ่แม่นเพี้ย บ่ได้ใส่เพี้ยครับ ใส่ดี ใส่ข้าวคั่ว ผงนัว น้ำปลา พริกป่นครับพี่น้อง แซ่บๆ ขมๆ ครับ จิ้มกันมื้อนี้ ผักก็มีผักกาด ต้นหอม ผักกาดหิน บักมะระครับ บักมะระ บักมะระขี้นก บักเขือน้อย บักมะระนี่ครับ บักเขือ เอ้า หล่นซะ บ่ได้กินซ้ำบัดนี้ เอ้า แมงวันก็สิบึ้งบังบึ้งบังอยู่ล่ะพี่น้องเอ้ย มันอยู่ข้างนอกเนาะ มันได้กินเนื้อนี่ครับ บักเขือน้อย แซ่บๆ นำกันกับพ่อใหญ่ตั้มโจ๊ะจ๊ะครับ มื้อนี้มา มาครับพี่น้อง ทางไกลทางไกล มาแซ่บๆ กับพ่อใหญ่ตั้มคือเก่า โอ้ย อ่อน น้ำลายแตกจวดๆ เลยพี่น้อง <coughs> ว้าย ซัดเลยพี่น้อง แมงวันหลาย เอาก่อนละ อุปกรณ์เบิ่ง ตัดเลย ตัดนี่เลยครับพี่น้อง ตอนนี้ไงนี่ครับ โอ้ ฝากพี่ฝากน้องสู่คู่สู่คนครับ แดดก็ฮ้อนแน่จักหน่อย บ่จักหน่อย ฮ้อนแฮง โอ้ อยู่ใต้ต้นไม้ต้นลานครับ ไปครับพี่น้อง จุ่มเลย จวบจวบ โอ้ มีแต่เผ็ดแท้มันเนี่ย มีสอนนำ ไปเบิ่ง ซัด กำลังกรุบกรับกรุบกรับพี่น้อง กำลังดี ต้ม 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงพุ้นนะพี่น้อง แรงว่านำนะพี่น้อง นี่ข้าวเหนียวแก้ฮ้อนท้องจักหน่อย เต็มจอเลยพี่น้อง กำลังหยำพอดีพี่น้อง กรุบกรับกรุบกรับ เวลาเบิ่งคลิปผู้อื่นพี่น้อง เห็นแมงวันตอมเขาก็สิไล่ให้เขาเด้อ <laughs> เฮ็ดมือจั่งซี้แหม พี่น้องเป็นบ่ เวลาเขาไปเบิ่งคลิปผู้อื่นน่ะ แมงวันตอมก็สิไล่ให้เขาเฉย ตลกเจ้าของนี่ แจ่วก็ขมอำลำดีพี่น้อง บักมะระก็ขมขม สำหรับพี่สำหรับน้องทุกคนทุกคนครับ สัตว์ เจ้าให้ได้ แต่กินข้างนอกก็เป็นแบบนี้พี่น้อง เหมือนกัน ผมกินตำ มือก็สิพันกันอย่างเสียพี่น้องเอ้ย จนก็สิจบคลิปอะ ได้อยู่พี่น้อง ผักกาดหิน แฮงหลายเรื่อยๆ พี่น้อง แมงวัน มันพาหมู่มันมาพี่น้องเอ้ย เอาปิดแบบว่าหยังนี่ ไล่มันเลยเนี่ย ม่วน <laughs> ม่วนนำแมงวันพี่น้อง แดดก็มาไล่ละบัดนี้ ใต้ฮ่มไม้พี่น้องเอ้ย เอา ไป นี่แหละ คันอยู่ข้างนอกอะ กินบ่เป็นสุขพี่น้อง จึงกินในบ้าน มื้อนี้ขออนุญาตไล่แมงวันนะพี่น้อง ตอนนี้นี่พี่น้อง ตุ๋ยลงไปครับ แจ่วขมๆ แซ่บๆ พี่ ไป ผักสลัด เผ็ด มาแซ่บๆ กับพ่อใหญ่ตั้มโจ๊ะจ๊ะเด้อครับ จุดอกจอกพี่น้องมื้อนี้ ใส่แจ่วดีขมๆ สัตว์ เผ็ด บักมะระ ลมมาเย็นแน่ มีเสียงหยังก็ธรรมชาติเนาะพี่น้อง มาแซ่บๆ กับพ่อใหญ่ตั้มโจ๊ะจ๊ะเด้อครับ จุดอกจอก หรือว่ารังผึ้ง ผ้าขี้ริ้วก็ได้ ผักกาดหิน เอาครับนี่ ครับนี่ฝากพี่ฝากน้องทุกคนทุกคนครับ ที่เข้ามาติดตามพ่อใหญ่ตั้มโจ๊ะจ๊ะ เอา จัด ต้มกำลังดีครับ หยำกรุบกรับกรุบกรับ จิ้มกับแจ่วขมๆ พี่น้อง ได้ แซ่บ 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 ลุย อ๋อ เผ็ด ขี้มูกแตก ขี้มูกแตกเลย แดดก็ฮ้อน ครับ นี่สุดท้ายกันพี่น้อง มันก็หลาย เอาพอสมควรนะพี่น้องเนาะ ซัด คือเอาพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผู้ใหญ่ตั้มด้วยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ โพด บ๊ายบาย โชคดีมีชัยสู่ผู้ทุกคนเด้อครับ แมงวันหลายฟ้าว เดี๋ยวไปกินในบ้านต่อพี่น้อง บ๊ายบาย